มสองนะคะมสองเทอมหนึ่งนะคะ สมบัติเลขยกกำลังนะคะ ในเรื่องที่เราต้องเจอนะคะ แต่เรื่องนี้นะคะไม่ได้ยากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่คุณครูยกเป็นตัวอย่างให้เราก่อนนะคะ ผลจงหาผลลัพธ์ ของอันนี้นะคะ เมื่อ a และ b นะคะ เป็นจำนวนใด ๆ ที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ
คุณครูขอขายของสักครู่นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะปีการศึกษาที่กำลังจะถึงนี้นะคะ คุณครูได้เปิดคอร์ส math เทอมหนึ่งนะคะ สอนสดออนไลน์ระดับชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม เราจะเริ่มเรียนนะคะ กันช่วงเปิดเทอมเดือนพฤษภาคมนะคะ น้องๆผู้ปกครองที่ดูคลิปคุณครูนะคะ สนใจที่อยากเรียนกับคุณครูนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามและก็สมัครเรียนได้นะคะ ผ่านลิงก์หน้าโปรไฟล์ของคุณครูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดนะคะ ติดตามคุณครูด้วยคุณครูจะได้ชื่นใจนะคะ ไปเฉลยกันต่อค่ะ
ข้อนี้นะคะคุณครูเนี่ยขอ copy ตรงนี้สักครู่ นะคะ แล้วเรานะคะดูนะคะจากโจทย์ซูมนิดนึงจากโจทย์นะคะแปดนะคะ ตัดทอนได้นะคะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะคะแล้วเราดูนะว่าเราทำยังไงต่อ ตรงนี้นะคะเลขสามของครูนะเลขสามของครูนะคะ เราเนี่ยก็จะเอาเลขสามนะคะ แจกแจงเข้าไปในวงเล็บก่อนนะคะ มันก็จะได้ สอง a แจกแจงนะคะก็คือการคูณใช่ไหมคะสอง สองคูณสามได้หก สามคูณสามได้เก้า a ยกกำลังหก b ยกกำลังเก้านะคะ ส่วนตัวข้างล่างนะคะแปดเนี่ยมันหายไปแล้วใช่ไหมแปดเนี่ยมันหายไปแล้วมันหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาตั้งได้เลยก็คือ a ยกกำลังสามและ b ยกกำลังลบสามนะคะ